สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน การบินไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
Electrolux, thinking of you.
ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Business Talk ครับแหมเมื่อสักครู่เราทิ้งกันไว้ที่อุดรนะครับคุณพิชัยไปอุดรเห็นอะไรในอุดรครับ
ก็โตขึ้นเยอะนะ คือ เอ อี ซี เนี่ยทำให้อีสานโตแล้วก็ connectivity ต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นรถไฟความเร็วสูงอะไรต่างๆเนี่ย อุดรขอนแก่นอุบลเนี่ย
ถ้าเกิดเขาจะโตมีรถไฟความเร็วสูงผ่านมีการ connect กันกับต่างประเทศ เวลาผมไปดูเนี่ยต้องไปดูแบบโอ้โหที่ที่เขากะว่าจะตัดถนนผ่านที่ที่รถไฟจะผ่านขนาดนั้นเลยไหมครับ
ไม่จำเป็นอย่างแรกเนี่ย สินค้าเราเป็นเรื่องสำคัญก่อนโอเคละทีนี้เรื่องทำเลเนี่ย เราต้องประเมินและชั่งน้ำหนักเอาเองระหว่างสิ่งที่เราเจอ ดีสมมุติว่าเกรด A แต่ราคานี้
ครับ
กับเกรด B แต่ราคานี้ถ้าเรายังตัดสินใจไม่ได้ก็ให้ดูเพิ่มเรื่อยๆพอเราดูเยอะๆแล้วเนี่ยเราจะตัดสินใจได้เองบนความสัมพันธ์กับสิ่งที่เราจะทำเราจะตัดสินใจได้เองด้วยการเปรียบเทียบมากๆแต่มันไม่มีสูตรตายตัวนะว่าเราจะต้องเอาตรงไหน
ครับ
เราเองจะรู้ดีที่สุดจากการเลือกบางทีเราเลือกเสร็จผ่านไปเราตัดสินใจไปผ่านไปอีกเดือนหนึ่งเราเจอที่ดีกว่าอันแรกอีก ที่เราเลือกไปแล้วเป็นเรื่องธรรมดาเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
ก็มี
เพราะว่าในแต่ละสิ่งที่เราลงทุนนะนะที่เราทำอ่ะเราไม่ได้คิดว่าอันนั้นอ่ะมันดีที่สุดเรารู้ไม่ได้หรอกเรารู้แค่ว่ามันดีพอแค่นั้นเอง
อ๋อ
แค่นั้นพอละ
ไม่ต้องบอกว่าโอ้ต้องดีที่สุดของบริเวณนี้ เอา
เพราะอะไรรู้ไหม คุณรู้ไม่ได้ด้วยว่ามันดีที่สุดหรือไม่ดีที่สุดจากการคิดหรือจากการประเมินแค่บนที่นะคะบางทีทำออกมาแล้วเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่คิดคาดเคลื่อนยืดหยุ่นเล็กน้อยไปก็เป็นไปได้บางทีผ่านไประยะหนึ่งเราเจอของที่ดีกว่าอันแรกที่เราทำก็ลงทุนเพิ่มไปก็ซื้ออันใหม่ต่อไปก็เป็นแบบนี้
แล้วเวลาไปลงทุนเราควรจะต้องไปที่นี่กำลังจะดีและลงทุนเลยหรือว่ารอให้เขาดีขึ้นมาก่อนตามที่เราเห็นแล้วค่อยลงทุน
ใช่ ถ้าเป็น developer ผมจะรอให้ดีขึ้นมาระดับหนึ่งค่อยลงทุนเพราะว่าถ้าลงทุนเร็วไปไม่กำลังจะดีอันนั้นจะเป็นมุมมองของอยากได้ส่วนต่างราคานะครับที่บางที่กำลังจะโตแน่แต่ยังไม่เหมาะที่จะทำอะไรบางอย่างวันนี้
ครับ
เป็นไปได้อยู่ที่ว่าเราเป็น developer หรือเปล่าหรือเราจะซื้อเพื่อบางแปลงผมยอมซื้อแล้วผมไม่ทำมีเหมือนกัน แล้วผมรู้ว่ามันยังไม่เหมาะวันนี้แต่อีกสองปีข้างหน้ามันเหมาะแน่แล้ววันนี้เราซื้อได้ถูกมากเราก็ซื้อแต่ยังไม่ทำวันนี้นะครับแต่แต่สิ่งที่เราถ้าเราเป็นเอ่อ developer แล้วเนี่ย
ครับ
เราต้องซื้อในสิ่งที่ทำได้วันนี้ เพราะเป้าหมายของเราคือ
อืม
business คือธุรกิจคือกำไรจากการ พัฒนา product นั้นขึ้นมาและขายหรือให้เช่าก็ตามถูกไหมกำไรเราอยู่ตรงนั้นกำไรเราไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าที่ดินแปลงนี้จะเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ครับแล้วเห็นตอนแรกคุณพิชัยบอกว่าที่พิษณุโลกก็น่าสนใจ
ค่ะเพราะว่าเมืองหลักๆพิษณุโลกก็ต่อไปในการเชื่อมโยงต่างๆเนี่ยพิษณุโลกน่าสนใจแม่สอดก็น่าสนใจ
อ้าวแต่ดูอย่างพิษณุโลกเป็นเมืองที่เหมือนไม่ใช่เมืองจุดหมายปลายทางไม่มีใครบอกว่าจะไปพิษณุโลกไปท่องเที่ยวหรือไปทำธุรกิจน่าจะเป็นเมืองที่ผ่านน่าสนใจเหรอครับ
แต่มันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าเรา
เหรอครับ
ใช่ก็เหมาะกับกลุ่ม B ทู เพราะว่ามันเป็นเมืองธุรกิจเป็นเมืองหน้าด่านมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของโลจิสติกเอางี้แล้วกัน
คือ ต้องโฟกัสไปที่ตัวธุรกิจก่อนเข้าใจว่าเราจับอะไร
กำลังจะทำอะไรถูก
ครับ
ถูกครับคือบางธุรกิจก็ไม่เหมาะเลยกับพิษณุโลกใช่ไหมฮะ
และแบบนี้มีโอกาสไหมครับเราบอกว่าที่นี่แหละใช่เลยลงทุนไปสามปีห้าปีอ่ะไม่ใช่ซะแล้ว
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเราถึงบอกไงฮะเราต้องเผื่อใจในระดับหนึ่งด้วยว่า คือถ้าเราโฟกัสตรงการผิดพลาดมากเกินไปเราจะไม่ได้ทำถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงการผิดพลาดมากเกินไปเราจะไม่ได้ทำเราต้องเข้าใจมันว่ามันเป็นสิ่งเรื่องธรรมดาที่เราต้องเจอแน่นอนแล้วเราพร้อมที่จะเจอมันมาเลยยินดีที่จะเจอมันเมื่อไหร่เราเริ่มคิดอย่างนี้นะแล้วเราจะร่ำรวยเพราะเราจะกล้าทำหน้าที่เราอย่างที่บอกในเบรกแรกว่าเราต้องหน้าที่ลดความเสี่ยงให้ต่ำสุดแล้วก็
ครับ
ทำไปซะในในช่องโหว่ของหรือความเสี่ยงที่ย่อมยังหลงเหลืออยู่บ้างเป็นเรื่องธรรมดา
ผมฟังแบบนี้นั่นหมายความว่ามีคนคนหนึ่งฟังรายการเราวันนี้ออกไปดูที่หนึ่งร้อยแห่งซื้อมาหนึ่งแห่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าอาจจะดีเลยอาจจะต้องมานั่งตามแก้ปัญหาด้วยก็เป็นไปได้
เป็นไปได้แต่จะไม่มาก แต่จะไม่มากจะน้อยกว่าคนที่ดูแค่สิบแห่งแล้วซื้อถูกไหมเพราะเขาก็เปรียบเทียบมามากเพียงพอแล้วการที่เราดึงไปถึงร้อยแห่งการที่เรา แนะนำให้ลงทุนในเวลาก็เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆที่คนส่วนใหญ่กลัวนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
ยิ่งดูมากยิ่งดีเท่านั้นแต่ว่าเล็กๆน้อยๆต้องเจอนะครับบางทีเราไม่ มันไม่มีคืออย่างนี้ตัววัดนะบางทีมันไม่มีจุดจบเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเราดูร้อยแห่งพอหรือเจ็ดสิบแห่งพอหรือห้าสิบแห่งพอใจเราจะเป็นตัวบอกเมื่อไหร่ใจเราเริ่มรู้สึกว่ามันซ้ำซากละ
อืม
มันก็แค่นั้นนะมันเริ่มซ้ำซากแล้วเรารู้ละมันเริ่มวนความคิดเริ่มวนหาอะไรใหม่ไม่เจอแสดงว่าพอละตัดสินใจเถอะที่เหลือไปลุ้นเอาข้างหน้า
นี่ นี่คือจุดที่เรารู้สึกว่าน่าจะ
เราจะรู้สึกเองครับเราจะรู้สึกเองแล้วพอลงทุนไปแล้วแน่นอนคุณจะเจออะไรใหม่ๆที่คุณไม่ได้ดูดูไม่ออกตอนที่ดู
ครับ อ๋อเพราะว่าตอนดูยังไม่ได้เป็นเจ้าของ
ถูกต้องคุณจะเจออีกเป็นเรื่องธรรมดา
ครับแล้วพอไปดูมาเป็นการเรียนรู้อย่างนี้คุณพิชัยเคยพลาดบ้างไหมครับ
โอ้เยอะแยะเลยแต่ว่าเราจะ พลาดแล้ว มันเป็นมันเป็นการพลาดที่ไม่ได้ทำให้เราขาดทุน
ฮะพลาดแต่ไม่ขาดทุน
มันทำ ทำให้เรากำไรลดลงอย่างเช่นนะอ่ะการก่อสร้างบานปลาย
อ๋ออันนี้หลายคนบอกว่าเจอ
ใช่ไหมอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดเพราะเราอาจจะไม่ได้เอ่อ เลือกผู้รับเหมาที่ดีพอหรือเราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากพอเราอาจจะไว้ใจคนมากเกินไปเราอาจจะทำงานเร็วเกินไปดูไซต์หลายแห่งมากมันเป็นไปได้หมดหรือเอ่อเอ่อได้ได้ subcontract ที่มาทำเรื่องงานระบบต่างๆไม่ดีพอหรือ ทำเลไม่ดีพอเป็นไปได้หมดแต่มันไม่คือมันไม่ถึงกับทำให้เราขาดทุนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมทำธุรกิจที่เสี่ยงน้อยแต่กำไรน้อยไง
อืม
นึกออกไหม
คือความเสี่ยงต่ำอยู่แล้วเพราะว่าเช็คตั้งแต่ตอนแรกเลย
คือฐานลูกค้าเนี่ยมันกว้าง
ครับ
เราถึงอธิบายในหนังสือว่าถ้าเราจับตลาดกลุ่มเนี่ยความเสี่ยงต่ำ แต่ถ้าเราไปทำอย่างอื่นนะที่ความเสี่ยงสูงกำไรสูงแน่นอนมันพลิกล็อกได้เลย ทำให้เราขาดทุนมากๆได้ทีเดียวหรือธุรกิจที่อยู่มาสิบ ยี่สิบปีห้าสิบปีร้อยปีล้มทั้งยืนเพราะโลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยน ยิ่งอะไรที่ยาก แล้วเป็นเทคโนโลยีมากๆแล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วความเสี่ยงย่อมสูงแต่กำไรก็สูง
ครับ
มากๆใช่ไหมเป็นเรื่องธรรมดา
อืม แล้วมีคนบอกว่า อะ ถ้าเรามองว่า อะ คุณพิชัยมีพื้นฐานมา มีพื้นเพมา ลงทุนส่วนหนึ่งเล็กๆของพอร์ต แหมเจ็บไปก็ไม่เท่าไหร่ แต่เราเงินเก็บ โอ้โห ก้อนเดียวเลย ถ้าเกิดหมดไปนี่หมดเลยนะคุณพิชัย
ไม่หมดหรอกครับถ้าเราดูร้อยแห่งแล้วซื้อหนึ่งแห่งแล้วศึกษาอย่างดีแล้วทำทุกอย่างอย่างที่บอกนะไม่หมดหรอกครับอย่างมากก็ไม่อย่างมากก็ขาดทุนน้อยกว่าที่คิด หรือเจอปัญหานู่นนี่ก็ซ่อมไปแค่นั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าคุณดูอพาร์ตเมนต์มาร้อยแห่งแล้วคุณจะพลิกล็อกหน้ามือเป็นหลังมือเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นเกิดขึ้นได้ถ้าคุณดูสองแห่ง คุณอาจจะได้อะไรที่ผลตอบแทนที่ต่ำกว่าที่คาดแล้วมาเจอปัญหาว่าอาจจะ เอ่อ โอนไม่ได้สมมติยังไม่ทันโอนวางมัดจำไปแล้วติดนู่นติดนี่
ครับ
อย่างนั้นแสดงว่าคุณไม่ได้ดูอย่างละเอียดเพียงพอไง
คือถ้าดูรายละเอียดดูมาแล้วแห่งโอกาส
ใช่ไหม
ก็มีแต่น้อยมาก
ใช่หรืออาจจะถูกฟ้องอยู่กำลังเอ่อก่อ
ครับ
มันคือเราต้องเช็คทุกอย่าง
ครับ
นะครับเราต้องเช็คทุกอย่าง
แล้วการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับคุณพิชัยดียังไงดีมากน้อยแค่ไหนทำไมบางคนบอกว่ามีเงินหมื่นสองหมื่นก็เล่นหุ้นได้ลงทุนทองคำได้อสังหาริมทรัพย์ดูเหมือนใหญ่กว่าจะขายกว่าจะมี cash flow เข้ามาดีกว่าการลงทุนแบบอื่นยังไงครับ
หุ้นดูเหมือนง่ายแต่ยาก
โอ้
อสังหา
ใครไปเปิดบัญชีแป๊บเดียวก็เล่นได้แล้วคุณพิชัย
อันนั้นคือวิธีการ วิธีการง่ายแต่ประสบความสำเร็จยากอสังหาริมทรัพย์ขั้นตอนยุ่งยากต้องเรียนรู้เยอะแยะแต่ประสบความสำเร็จง่ายเมื่อไหร่เราก็ง่ายความเสี่ยงต่ำอะไรที่วัดสองสิ่งนี้ที่ต่างกันชัดเจนที่สุดนะคือความนิ่ง
ง่ายเหรอครับ อืม
อสังหาริมทรัพย์นิ่มกว่าถูกไหม นิ่งกว่าในขณะที่หุ้นผันผวนมากกว่า
ครับ
อะไรที่ผันผวนมากกว่าเกี่ยวข้องกับอารมณ์มากกว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์มากกว่าอันนั้นย่อมยากกว่าอันนี้เป็นเบสิกเลย
โอ้โหแต่จะรวย
เพราะสิ่งที่ยากที่สุดคือการบริหารอารมณ์นะ เสียดายกำไร
อ๋อใช่
อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเราอยู่กับอะไรที่นิ่งย่อมง่ายกว่าอันนี้เป็นความคิดพื้นฐานอย่างที่สอง เราสังเกตง่ายๆรอบตัวเราเนี่ยคนรวยจากหุ้นน่ะ ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงจากตลาดหุ้นมีกี่คน มีนะแต่น้อย แล้วมีกี่คนแล้วประสบความสำเร็จจากธุรกิจ มีกี่คน
อืม
เยอะแยะไปหมดนับไม่หวาดไม่ไหวจะหาคนที่ มีเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านจากธุรกิจเนี่ยนับไม่ถูกมีเป็นแสนแสนครัวเรือนล้านล้านครัวเรือนหุ้นมีไหม หาได้สักกี่คน
มีแต่น้อยกว่าแน่นอน
เห็นไหมก็นี่ไงถึงบอกไงว่าเราดูเหมือนกับว่ามันง่ายแต่มันยากกว่านะเพราะว่าอย่างเหตุผลเรื่องเรื่องเรื่องแรกเนี่ยสำคัญตลาดที่มีสภาพคล่องที่สูงมาก แล้วมีสัดส่วนของการเก็งกำไรที่สูงมากเนี่ย มันตีความยากอธิบายยากเอาเหตุเอาผลยาก
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะชนะมันยากถ้าจะชนะ
เพราะมันเป็นการเก็งกำไรด้วยอารมณ์ด้วยทุกอย่างมารวมๆกัน
ทุกอย่างผสมอยู่ในโน้ตมันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลตรงตัวเหมือนธุรกิจตรงไปตรงมามากกว่าขนาดธุรกิจนิ่งขนาดนี้ผมยังให้คนที่ชนะในโลกนี้ยังต้องดีลกับอารมณ์เหตุผลผมยังให้ห้าสิบ ห้าสิบเลย
ครับ
หุ้นที่ให้เก้าสิบ สิบเลย คือเป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่าวิชาการครับแล้วถ้าเราจะชนะเรื่องของตลาดหุ้นได้วิธีง่ายก็คือวิธีของวอร์เรน
อารมณ์เก้าสิบเลย
บัฟเฟตต์วิธียากก็คือวิธีระบบผลประโยชน์ที่ผมเขียนอันนั้นจะยากแต่ถ้าเข้าใจและทำได้ก็ก็ดีเพราะว่าการที่เราจะชนะตลาดหุ้นนะมีสองวิธี
ครับ
หนึ่งคือชนะด้วยการไม่กะเกงวงจรไม่สนใจความผันผวนโฟกัสไปที่ธุรกิจอย่างเดียวเหมือนวอร์เรน บัฟเฟตต์
อ๋อคือเหมือนกับเวลาคุณพิชัยดูทำธุรกิจธุรกิจนี้ดีก็ซื้อในราคาที่สมเหตุสมผล
อย่าไป ครับ ครับแล้วไม่ต้องไปสนใจว่าจะขึ้นจะลงเมื่อไหร่ยังไงอันนี้คือหลักการกว้างๆนะเพราะถ้าลงรายละเอียดจะเยอะมาก
ครับ
ชนะโดยไม่สนใจและไม่กะเกงวงจร
ครับ
ก็ใช้วิธีของวอร์เรน บัฟเฟตต์
อันนี้วิธีแรก
ใช่วิธีที่วิธีของระบบผลประโยชน์คือชนะด้วยการกะเกงวงจร
ครับ
แต่กะเกงวงจรด้วยวิธีคิดที่พิเศษและไม่ธรรมดาไม่ใช่กะเกงวงจรว่า หุ้นเมื่อไหร่จะขึ้นจะลงด้วยระบบเหตุผลหรือวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารใกล้ชิดข้อมูลข่าวสารแบบพื้นๆแบบนั้นซึ่งมันพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ว่าคนประสบความสำเร็จในหุ้นน่ะมีน้อยมากในธุรกิจมีเยอะใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราสามารถคาดการทิศทางของราคาหุ้นได้ถูกต้องอย่างง่ายๆด้วยการกะเกงวงจรนะโอ้โหก็รวยกันหมดแล้วสิเรามาทำงานกันทำไมอ่ะเพราะฉะนั้นการที่มันยากอ่ะมันถูกต้องแล้วใช่ไหม
ครับ รวยกันทั้งโลก ครับ ทีนี้
แต่ถ้าคุณอยากจะกะเกงวงกรวงจร ให้ถูกต้องได้จริงๆก็คืออยากรู้ว่าหุ้นจะขึ้นละซื้อหุ้นจะลงละขาย ใช้วิธีคิดธรรมดาไม่ได้วิธีคิดคุณต้องพิเศษและไม่ธรรมดาคุณถึงจะทำได้ซึ่งผมก็ present
เพราะต้องคิดเหมือนคนส่วนน้อย
ถูกต้องก็คือ มันต้องพิเศษอ่ะใช่ก็คือใช้หลักการนั้น
ครับ แล้วทีนี้ถ้าเรามาดูแม้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาหุ้นขึ้นมาหลายร้อยหลายสิบเปอร์เซ็นต์แหมเศรษฐีใหม่ประเทศไทยรวยกันเป็นล้านล้านบาท แต่อสังหาริมทรัพย์ครับเขาเพิ่งมีการประเมินราคาในกรุงเทพขึ้นมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ รวยช้ากว่าหรือเปล่าครับคุณพิชัย
ตลาดหุ้นขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครกำไร
ครับ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ถ้าเกิดก็แปลว่าหุ้นโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาสอง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่คนที่กำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามตั้งแต่ที่ผ่านมามีกี่คน
โอ้นั่นสิส่วนใหญ่จะขาดทุน
ก็ขาดทุนมั่งหรือกำไรมั่งทีนี้มันมีมันมีคืออย่างที่บอกว่าเวลาหุ้นเป็นขาขึ้นนะ ก็วัดดวงก็ยังกำไรถูกไหมแต่ว่าหลักการที่ถูก จะให้คำตอบที่ถูกแต่ต้องวัดกันยาวๆบางทีอะเราวัดกันยังไม่ยาวพอไงบางทีเราวัดกันห้าปีสิบปียี่สิบปีสิแล้วเอาตรงเนี้ยให้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบคิดเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งแล้วมาดูซิว่าใครจะรวยจากหุ้นได้อย่างยั่งยืนถูกไหมในภาพที่เห็นเหมือนกับว่าหุ้นขึ้นร้อย
อืม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วเรากำไรร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์กันทุกคนหรือเปล่าแล้วถ้าถามว่าถ้าเรากำไรร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์กันทั้งหมดแล้วใครขาดทุนร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เราล่ะ
อืม
เพราะซื้อมันเท่ากับขายนะ
เพราะถามส่วนใหญ่ก็ขาดทุนกันในตลาด
ก็แสดงว่ามีคนกำไรแต่เป็นคนส่วนน้อย
อืม
เป็นคนส่วนน้อยไม่ใช่เป็นคนส่วนใหญ่คนส่วนถ้าคนส่วนใหญ่กำไรในตลาดหุ้นแปลว่าคนส่วนน้อยขาดทุนในตลาดหุ้นคุณว่ามัน make sense หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นคนก็รวยกันหมดนะใช่ไหม
ก็รวยทั้งโลก เอาแล้วอสังหาริมทรัพย์ล่ะครับแหมกว่าจะโตปีหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ช้าไหมครับ
เราไม่มองตรงโตก็ได้เรามองที่ธุรกิจธุรกิจเราให้ผลตอบแทน
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำอพาร์ตเมนต์นะถ้าคุณเลือกของเป็น เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ นะคุณได้อยู่ละ การโตให้มองเป็นผลพลอยได้การเพิ่มขึ้นของอสังหาริมทรัพย์อะ บางทีเพิ่มปีละ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี
มี
มีครับบางที สองสาม ปีห้าปีผ่านไปขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีห้าปีที่ผ่านมานี่ขึ้นเยอะมากนะ เมื่อก่อนที่ต่างจังหวัดเฉลี่ยวาละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเดี๋ยวนี้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นไปต่างจังหวัดเข้าไปใน
โอ้โฮ
prime area นี่วาเป็นแสนดูแล้วไม่น่าเชื่อนะครับขึ้นเยอะมากไม่ใช่น้อยครับ
ก็คือไม่ได้ไม่ได้รวยช้าอย่างที่เข้าใจกันแน่นอน
ไม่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 แล้วอนา
แต่แต่พูดแบบนี้บอกว่าอสังหาริมทรัพย์ดีกว่าหุ้นแต่คุณพิชัยก็มีลงทุนหุ้นด้วยบ้างใช่ไหมครับ
ไม่มากไม่มากเราเราคือผมเอ่อเน้นที่อสังหาริมทรัพย์เพราะมัน คือเรารู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่แท้จริงมากกว่าแล้วมันมันมันนิ่งกว่ามัน control ง่ายกว่าทุกอย่างมันเรา control ได้หมดในหุ้นเรา control อะไรได้บ้างล่ะใช่ไหม
ครับ ตรงนี้ครับจะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วยังไงคุณพิชัยฝากครับเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลย ถ้าอยากรวยด้วยอสังหาริมทรัพย์ครับแบบไม่ต้องใช้เงินสักบาท อะไรคือความคิดหลักและต้องทำอะไรก่อนบ้างครับ
คือจบรายการนี้นะไม่ต้องคิดอะไรเลยหยุดคิดทุกอย่างแล้วก็เริ่มต้นออกไปดูซะ
ครับ ครับ
ใช้อาทิตย์ละวันก็พอแล้วทำให้มันเป็นเรื่องสนุกอย่าทำให้มันเป็นเรื่องซีเรียสเมื่อไหร่ที่เรา รักที่จะทำกับมันนะรักที่จะสนุกในสิ่งที่เราทำนะเราทำได้ตลอด แล้วเราจะ success ในที่สุดแต่ถ้าเราทำด้วยความเบื่อนะแล้วเราชอบอย่างอื่นนะอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องเสียเงินนะ เราแทนที่เราจะออกไปช้อปปิ้งของเสียเงินก็เราเปลี่ยนเป็นช้อปปิ้งของได้เงินไม่ดีกว่าเหรอในวิธีคิดวิธีมองการเปรียบเทียบแบบเดิมๆนั่นแหละใช่ไหมไม่ใช่เวลาเวลาเราเข้าไปซื้อไทสักเส้นหรือไปซื้อเครื่องออกกำลังกายหรือไปซื้ออะไรเราไม่ถามซะที่ไหนอะเราก็ถามนี่ทำไมนี่แพงทำไมอันนี้ถูกนี่ยี่ห้ออะไรผลิตที่ไหนเราก็ไปเดินร้านนู้นแล้วถามต่อใช่ไหมก็เหมือนกันใช้วิธีคิดเดียวกัน
มา อืม ไปซื้อของกำลังกายเราไม่เคยมีความรู้เลยแต่ไปถามพนักงานขายไปดูหลายๆที่เราก็เราก็รู้เหมือนกัน
ครับ ถูกครับ
ก็เหมือนอสังหาริมทรัพย์ต่อให้ไม่รู้เดี๋ยวไปถามถาม
ใช่ ใช่ เดี๋ยวก็รู้
ครับ
แล้วเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าเอ่อ จะหาเงินทองไม่ได้
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นมุมมองของคุณพิชัยจาวลานะครับอย่ามัวแต่รอครับท่านผู้ชมอันดับแรกที่ต้องทำเลยก็คือความรู้ครับแต่เป็นความรู้ที่มาจากประสบการณ์แม้แต่จบรายการนะครับก็คงมืดกันแล้วยังไม่ต้องออกไปวันนี้นะครับพักผ่อนอมยิ้มให้สบายใจกันวันหนึ่งครับฝันถึงความรวยและวันพรุ่งนี้ครับเริ่มเป็นวันแรกออกไปดูอสังหาริมทรัพย์ครับสักหนึ่งร้อยแห่งแล้ววันนั้นคุณพิชัยยืนยันเลยว่าจะมีความรู้อย่างแน่นอนแบบที่ไม่ต้องไปลงคอร์สที่ไหนเลยครับ